มาที่ความคืบหน้านะคะเกี่ยวกับกรณีของหนุ่มแชมป์ชนาธิปค่ะที่ลุกขึ้นมาต่อสู้ทวงความยุติธรรมให้กับคุณพ่อนะคะหลังประสบอุบัติเหตุจนทำให้พิการตลอดชีวิตล่าสุดวันนี้นะคะทางอัยการก็ได้นัดขึ้นศาลสั่งฟ้องทั้งคุณพ่อและก็คู่กรณีค่ะ โดยกอสซิปสตาร์บันเทิงได้ต่อสายตรงไปพูดคุยกับหนุ่มแชมป์เพื่ออัปเดตเรื่องคดีนะคะเจ้าตัวก็เผยว่าวันนี้เนี่ยทางคุณพ่อได้เดินทางไปยังศาลเพื่อฟังคำชี้แจงหลังถูกสั่งฟ้องในข้อหาขับรถโดยประมาทหรือหน้าหวาดเสียวอันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินตนก็เลยอยากจะเรียกร้องความเป็นธรรมในเรื่องนี้ค่ะเพราะว่าภาพจากกล้องหน้ารถเนี่ยคุณพ่อไม่ได้ขับเปลี่ยนเลนกระทันหันนะคะทางทนายจึงให้ต่อสู้คดีนี้ซึ่งทางด้านสุขภาพของคุณพ่อตอนนี้ก็ดูแลอย่างใกล้ชิดแต่ว่ากำลังใจดีค่ะต้องทำกายภาพบำบัดเป็นประจำโดยครอบครัวก็หวังอยากให้มีปาฏิหาริย์ให้คุณพ่อเนี่ยกลับมาเดินได้ปกติอีกครั้งหนึ่ง
ก็คือพอท่านอัยการท่านสั่งฟ้องทั้งคุณพ่อผมแล้วก็คู่กรณีใช่ไหมครับซึ่งผมก็ปรึกษาหลายๆคนนะครับทนายความอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อือฮึ
เขาก็บอกว่าเอ้ยแต่พ่อเข้ามาเต็มลำแล้วนะแชมป์ทำไมตำรวจทำเรื่องแบบฟ้องพ่อผมอะไรเงี้ยคือนี่ผมไม่ชัวร์ในคำพูดนะครับ
อ่าครับ
ว่าผมก็ไม่เรียนกฎหมายแบบมันเป็นประมาณว่าเป็นเหตุให้ทรัพย์สินของผู้อื่นได้รับความเสียหายแต่ที่จริงแล้วคุณพ่อเข้ามาเต็มลำเลยครับ
อือฮึ
ผมก็เลยตั้งข้อสงสัยในเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยหลักฐานก็เห็นอยู่ว่าพ่อเปิดไฟเลี้ยวด้วยแล้วพ่อก็เข้ามาเต็มลำด้วยครับผมเขาบอกสู้คดีไปเลยครับผมแล้วก็ทางนิติวิทยาศาสตร์ก็พิสูจน์ความเร็วของรถที่ชนคุณพ่อมาแล้วด้วยครับคือทางเราเต็มที่นะครับพี่ทางเราเต็มที่
คือว่า อืม
ในการสู้คดีครับผมถ้าเกิดว่าสามารถไกล่เกลี่ยได้มันก็เข้าใจได้ว่าไม่มีใครอยากมีปัญหาหรอกถูกไหมพี่
ฮะ
ก็ไกล่เกลี่ยแต่ถ้าสุดท้ายแล้วไม่สามารถไกล่เกลี่ยได้ทางผมก็สู้เต็มที่ครับไม่ถอยแน่นอน
สำหรับความคืบหน้าด้านคดีนะคะพี่สาวของแชมป์ชนาธิปที่เดินทางไปศาลพร้อมกับคุณพ่อวันนี้เผยว่าทางคุณพ่อเนี่ยได้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาโดยศาลได้นัดอีกครั้งในวันที่ 4 ตุลาคมนี้ค่ะ